สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมรถวัว แปด ล้อ อู่ช่างยุธหนองโพ isuzu Frr สองร้อยสิบ แปลงช่วงล่าง แปด น็อตครับ คันนี้ก็แปลงมาจากอู่ช่างไม้ คันนี้อดีตเราเคยถ่ายไปแล้วนะครับ เมื่อตอนที่หัวกะซีเพิ่งมาถึงที่อู่ ก็ค่อนข้างนานแล้วครับ ตอนนั้นนี่เราก็ถ่ายคู่กับรถเสียเบิร์ตตัวดำที่ว่าเป็น เอฟ ซี เก้า เจ แปลง สิบ ล้อแคะวางเครื่องวิกเตอร์ สองร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ มาเดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียด พามาชม detail กัน ว่าคันนี้เนี่ยเขาตกแต่งอะไรไปบ้างนะ ว่ามันสุดขนาดไหน มีอะไรที่แบบว้าวมั่งอะไรมั่งนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นี่มีของเด็ดมีทีเด็ด เป็นการตกแต่งที่ไม่เหมือนคันอื่นนะครับ ไม่ค่อยเหมือนคันอื่น ถามว่ามีไหมมีแต่ว่าหายากมากครับผมนะ โอเค ได้เวลามาดูกันครับ เริ่มจากข้างหน้าก่อน ซึ่งคันนี้จะเป็นรถห้างไทยนะครับ เครื่อง สี่ เอช เค หนึ่ง สองร้อยสิบ แรงม้า ไล่ข้างเปลี่ยนเทอร์โบมาจาก M ตินระเบิด คันนี้ก็ไปจัดห้องเครื่องมาเรียบร้อยนะฮะสำหรับคันนี้ สีก็จะเป็นสีบอลกากเพชร เวลากลางคืนนี่ก็กากเพชรนี่จะสะท้อนกับแสงไฟนี่สวยงามจริงๆครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าตัวเก่า ซึ่งเป็นหลอดฮาโลเจนซึ่งเขาก็เลยแปลงไฟหน้า แล้วก็ตัดหมอกใหม่นะครับ ให้เป็นของตัวใหม่ ขากระจกก็ดัดแปลงใหม่ เอามาแปะตรงข้างประตู ใช้บานกระจกใบปัดตรงบานกระจกมองข้าง บันไดสองขั้น ซึ่งด้านหน้านะครับ ตรงขอบกันชนเนี่ยก็จะเป็นเลสลายหนัง วี พี แป๊บชายล่างกันชนสองชั้นนะครับ คันนี้ก็สามารถยกกันชนหน้าได้ด้วยนะ สุดยอดเลยครับคันนี้ ต่อมาครับผม ประตูซ้าย ประตูซ้ายอันนี้ก็จะเป็นประตูของ Isuzu Robocop ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมันมีตรงนี้ด้วยครับ ซึ่งเขาเรียกว่ากระจกโชว์น่อง แล้วก็จะมีเพลทปิดโชว์น่อง ปิดบังอยู่นะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม สี่ หก สี่ เจ็ด เก้า นี่เลยครับ ช่องทางการติดต่ออู่ช่างยุธหนองโพ ถ้าท่านอยากได้รถสวยก็อยากได้รถเทพก็สามารถติดต่อได้ที่ช่างยุทธเลย ก็จะรถจะออกมาประมาณนี้เลย สวยๆเทพเลย ขากระจก ตัวบานกระจกอันนี้ก็จะเป็นบานกระจกของญี่ปุ่นนะส่วนขากระจกก็จะเป็นขากระจกสแตนเลสบ้านเรางานบ้านเรา กระบะลูกนี้ก็ยาวแปดเมตรเจ็ดสิบรวมเปิดท้ายนะครับ ซึ่งรถวัวเนี่ยปกติก็จะเปิดท้ายกันจะเป็นกระบะมีเนียมเต็มใบนะครับพื้นสแตนเลส เดี๋ยวมาดูความพิเศษของเจ้ากระบะลูกนี้กันนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวพาดูภายนอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยช่างเขาตกแต่งอะไรไปบ้างก็จะมีนี่เลยครับเสาหน้านะฮะเสาหน้าก็จะเลี่ยมด้วยเลสลายหนัง วี พี ซึ่งจะเป็น อ่าแบบเนี้ยบางคนเขาก็เรียกว่าเลสลายข้าวหลามตัดนะ อันนี้ก็คือ กระเช้าเก็บผ้าใบก็จะหุ้มด้วยเลสลายเกล็ดปลา ชายน้ำก็จะเรียบๆเลยครับ แล้วก็อันนี้เลสตอกลายรูปพระจันทร์เสี้ยวซึ่งเจ้าของเนี่ยเป็นมุสลิมนะฮะ ซึ่งรวมตรงหมวกลู่ลมด้วยนะครับก็จะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวแล้วก็รูปดาวเช่นกันนะฮะ ดาวเลสนะครับ โดนดีมาก แล้วก็เลสตอกลายด้านข้างครับ นี่คือรั้วนะครับ ตรงนี้ก็จะ เว้นนะครับตามสไตล์รถวัว รถวัวทุกคันน่ะก็จะเว้นช่วงนี้แหละครับ นี่คือส่วนที่เปิดท้ายออกมาด้านท้ายนะ ก็จะเป็นพื้นเลสเหมือนกันนะครับพื้นเลสแล้วก็อันนี้จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นขารับน้ำหนักที่ยึดกับเสาหลังนะครับ ก็จะเป็นแป๊บเลสสามตัว ฝั่งละสามตัวสองข้างก็หกตัว แล้วก็จะมีเนี่ยครับโครงเหล็กด้านล่างเนี่ยอันนี้เขาก็จะทำถาวรเลยนะ ประมาณนี้เลยครับ แน่นหนามากครับคันนี้ กระบะพื้นเลสทั้งใบนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ย กุด้วยสแตนเลสนะครับเพื่อกันน้ำขี้วัวไหลแล้วก็ข้างในก็จะมีคอกเหล็กกั้นอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น คอกด้านท้ายออกมาแล้วก็จะเป็นโครงเหล็กที่เอาไว้ร้อยเชือก ตรงบริเวณท้ายคอกนะครับท้ายกระบะ โอเคเรามาดูทีเด็ด ของส่วนกระบะกันนะครับนี่เลย อ่าโอ้โห ดูครับผม นี่คือผลงานการตกแต่งการ เลี่ยมเลสลายเกล็ดปลาจากอู่ช่างยุทธนะฮะ ข้างใต้เนี่ยคือเลี่ยมเลสหมดเลยครับ เดี๋ยวพามาดูกันแบบชัดๆ เขาเลี่ยมกันแบบอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะตรงพื้นครับด้านใต้เมื่อเรา มาอยู่ด้านข้างรถเนี่ยแล้วก็ นั่งคุกเข่านะครับ นั่งชันเข่าเนี่ยเราก็ แหงนหน้าขึ้นไปมองใต้กระบะจะพบกับพวกนี้นะฮะโอ้โหเจ้าของนี่เขารักรถจริงๆนะเขาถึงกล้าทำขนาดนี้นะฮะคือมันต้องขยันล้างจริงๆนะแบบเนี้ย สุดยอดเลยครับ แล้วก็คัสซีนะคัสซีอันนี้ก็จะพ่นสีแสดกากเพชรนะครับตลอดทั้งเส้นเลยตั้งแต่หน้าสุดยันท้ายสุด นี่เลยครับเดี๋ยวพามาดูกันจนถึงท้ายคัสซีเลยนี่ปลายคัสซี แล้วก็เพลากลางครับเพลากลางอันนี้ก็มีการถอดไปชุบโครเมียมมาด้วย สุดยันเพลากลางครับบอกเลยคันนี้ ส่วนไฟท้ายนะครับไฟท้ายอันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายโคอิโตะยาบูสเมะ เป็นท้ายจากญี่ปุ่นนะครับคู่หนึ่งก็หลายหมื่น เป็นท้ายจากโคอิโตะแท้เลยครับแล้วก็ทับทิมด้านท้ายก็เป็นของโคอิโตะเหมือนกัน นี่คือส่วนของคัสซีที่ว่าทำสีใส่กากเพชรมานะครับไม่เคยขัด จับให้ตลอด เก็บตกกันตรงด้านท้ายสักหน่อยครับในส่วนที่ต่อมาด้านนอกนี่เลยฮะ เลี่ยมเลดลายเกล็ดปลาหมดเลย สุดจัดเลยครับ เจ้าของ ตรงบางโคลนซุ้มล้อก็เช่นกันนะครับก็จะเป็นเลดลายเกล็ดปลาเช่นกัน คัสซีคือสุดจัดเลยครับ ต่อมาก็มาในส่วนของช่วงล่างนะครับอันนี้ช่วงล่างก็จะเป็นช่วงล่างแปดน็อต ล้อขอบ สิบเก้าจุดห้า อันนี้ก็จะใช้ยางไซส์ สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเก้าจุดห้า นะครับงานแปลงช่วงล่างจากอู่ช่างใหม่ พี เค นี่ครับลืมพาดูตรงบางคนซุ้มล้อด้านหน้าอันนี้ก็จะเป็นเลดลายเกล็ดปลานะ อันนี้ก็จะเป็นงาน custom ใหม่ครับเป็นสแตนเลสพับนะ ขึ้นรูปโดยอู่ช่างยุทธ custom จากอู่ช่างยุทธเลยครับแล้วก็เป็นขาจับ เลดเลย ล้ออลูมิเนียมนะฮะล้ออลูมิเนียมแล้วก็ครอบดุมญี่ปุ่นแล้วก็ครอบน็อตเช่นกันครับ ให้ความรู้สึกที่เรียบหรูครับผมดูดีมีระดับ ถังลมสี่ถังเรียง งานจากอู่ช่างหมาย พี เค ครับ จะเป็นถังมีเนียมแล้วก็ติดตั้งบนกระเช้า ที่เป็นเหล็กนะครับ อันนี้ก็ตัวขากระเช้าเนี่ยทำสีม่วง ระบบเบรก สั่งเบรกด้วย หม้อลมเบรกสามหัวยิง หม้อลมหนึ่งลูกก็ทำงาน ต่อเพลาหนึ่งเส้นเลยครับเบรกแรงๆเอาอยู่มั่นใจแน่นอนครับ ท่อไอเสียจากช่างติ๊กเฮดเดอร์ เป็นปลายเลสสองปากนะครับ อันนี้ก็เสียงเทอร์โบหวีดหวานนะครับ ไล่เทอร์โบใหม่จากอู่เอ็มเจระเบิดเสียงหวานดีจริงๆครับเสียงเครื่อง เดี๋ยวยกหัวเก่งให้ดูกันนะครับ ไฟอะไรพี่ นี่คือไฟอะไรพี่นะของ
ไฟญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหรอ ต้องสามคนช่วยยกนะครับ
เอ้า
โอ้โหพอได้นะ ตึงๆ รู้สึกลูกปืนอะไรหรือเปล่าอันนี้ ใช่พี่มันลูกปืนนะ
นี่
อ๋อฝาสั่น
เนี่ย นี่ต้องหาอะไรมาขันอ๋อมันโดนเนี่ย
ที่มันขาดเลยเนี่ยมันมันเขย่าจนขาดเลยบอก
อ่า โอ้
มาดูในส่วนของเทอร์โบครับผมนี่เลย เทอร์โบไล่ใหม่นะฮะจาก เอ็ม เจระเบิด ไล่โค้งใหม่ไล่รอบใหม่แล้วนะฮะอันนี้ หม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำเดิมนะครับหม้อน้ำเดิมโรงงาน ฝาวาล์วก็ ทำสีนะครับเป็นโลโก้ เอ็ม เจระเบิดแล้วก็ เอ เค วัวหอก แล้วก็ท่ออินเตอร์คันนี้ก็จะเป็นไทเทเนียมนะฮะ ท่ออินเตอร์ไทเทเนียมตั้งแต่ท่อดูดอากาศท่อเทอร์โบแล้วก็ท่อที่เทอร์โบอัดออกนะ เทอร์โบก็จะเป็น เอช เอ็กซ์ สามสิบห้า นี่ไงโฮเซต เอช เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับโฮเซตเนี่ยคือ boost เขาจะมาหนักนะครับ boost มาหนักแต่ว่าถ้าตระกูล ที เอฟ เนี่ย boost เขาจะมาไวประมาณนี้ครับที่ว่าเเขาเลือกใช้เทอร์โบกันนะฮะ ต่อมามาดูกันในส่วนของภายในภายในก็หุ้มหนัง วี ไอ พี ใหม่ทั้งหมดจากร้านอนุรักษ์ศิลป์ราชบุรี เจ้านี้เจ้าดังเลยครับ พร้อมกับ มีระบบเครื่องเสียงด้วย ตรงที่หนุนหัวก็ จะ เย็บเป็นโลโก้ เอ เค นะครับ ก็ภายในนี่ก็จะหุ้มด้วยหนังโทนสีน้ำตาลอ่อนเนาะแล้วก็เดินได้เหมือนจะเป็น คล้ายๆสีเหลืองหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้มันเป็นแสงสีเหลืองด้วยครับ คอนโซลครับนี่คือคอนโซลเอ่อน่าจะเป็นฝาเก๊ะนะครับฝั่งคนนั่งนี่ก็จะเป็นเหมือนจะเป็นลายไม้นะครับแต่ว่าเป็นสีดำ ดำดุดีจริงๆครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นจอ Android นะ ปีเครื่องเสียง พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะครับ แล้วก็ เย็บ เดินได้เป็นโลโก้ เอ เค War ข่าววัดบูธ เอ็ม เจระเบิด พร้อมกับแปลงกระจกไฟฟ้าซ้ายขวาเลย นี่ครับเกะด้านบน ภายในต้องบอกว่า สวยงามไม่แพ้ขนาดจริงๆครับ ภายในเขาแบบมาเต็มจริงๆนะคันนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้นะฮะสนใจก็ติดต่อได้ที่อู่ช่างยุธหนองโพตามเบอร์นี้เลยฮะศูนย์ เก้า หก เก้า สาม สี่ หก สี่ เจ็ด เก้า หรือติดต่อได้ทางเพจอู่ช่างยุธหนองโพเลย ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ